มาครับ เขาขอไหม จี เอส เซียน จี ยู สิบเนี่ยครับแล้วเขาบอกให้ตีขึ้นบวกสามก็ซื้อบวกหนึ่งมาตีกันก่อนทีละตัวละกันนะครับผม ซึ่งของผมก็มีบวกสองไงซึ่งเขาบอกว่าก็ตีจีด้วยครับ แต่พอขึ้นบวกสามไม่ชนกันห้าครั้งครับผมก็ติดนะ อันนี้ก็ติดอ๋อไข่แหวนอะไร เฮ้ย โคตรเซ็ง อ่ะตัวที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งตัวที่สอง โคตรเสียวแตกเลยถ้าแตกไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ตัวเรานะ นะหนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกบวก หนึ่งติดนะ มา มาลุ้นกันแล้วครับไอเทเลอร์นี่โคตรอยากตีครับคันไม้คันมือ นะ โอ้โห เอเชียนสองสองจะขึ้นบวกสามเนี่ยชนกันห้าครั้ง ตัวตัวผมไม่มีนะผมหนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ แหมแม่งยังแหวนอีกครั้งที่สองครับผม ครั้งที่สามฮะ มาดูครับว่าเขาจะหน้ามืดกว่าเดิมหรือไม่นะครับผมครั้งครั้งที่เท่าไหร่วะเออสาม นะ เออไปแล้ว เราเกียดหน้ามืดไหมหน้าหน้าไม่มืด บวกสามแล้วก็ตี มาตัดกันมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเนี่ยเออตัดมาอีกครั้งหนึ่งครับผม เอเชียนต้องขึ้นบวกสี่ไม่ได้ นะเดี๋ยวมาตีบวกสองดีกว่าเอาสามบวกสองขึ้นบวกสี่นะครับผม กลัวหน้ามืดมากเลยเนี่ย จึ๊กนะ มา ขึ้นบวกสี่ยี่สิบล้าน ยี่สิบล้านตัวคุณไม่มี เอาเป็นว่าชนหกครั้งแล้วกันนะครับผมเนี่ยครั้งที่หนึ่งนะครับผม ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สาม อ่า ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าครับผม มาครั้งที่หกหกแล้วไป อย่าหน้ามืดนะอย่าอย่าหน้ามืดมืด โอเคครับไม่ใช่ตัวเราไม่เป็นไรครับอดบวกสี่ไปนะครับผมไอดีช่วยผมเองฮะ ก็ สิบล้านนะครับผมได้มาแค่ล้านเดียว ก็คงจะสุขสมใจ เขาท้าให้ผมตีเองนะผมผมก็ทำตามคำสั่งเขานะครับผม ซื้อบวกหนึ่งไปทดแทนให้เขาแล้วกันนะครับผม <laughs> สิบล้านแม่งเหลือสองแสน โอ้ ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับผม ไม่เป็นไรแล้วกัน อ่า เอเชียนล่ามืดจะเน้นต่อยอย่างน้อยก็มีชัยแล้วกันนะครับผม ลากันไปด้วยภาพเอเชียนหุ่นตัวนี้แล้วกันนะครับผม เห็นกันว่าสำเร็จนะครับ <laughs> เพราะว่าสำเร็จนะครับผม อ่าสำเร็จนะฮะคราวนี้การตีบวกก็ถือว่าเป็นไปได้ดี <laughs> ได้ดีสำเร็จนะฮะเจ้าของ ไอ ดี ก็คงจะ ยิ้มกรุ้มกริ่มนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเห็นคำว่าสำเร็จนะฮะก็ดีใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ